หญิงแก่ชอบถวายสังฆทาน ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก อุปสรรคเป็นของธรรมดาธรรมดา ท่านทั้งหลายต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนว่า การจะไปไหนก็ดี การจะทำงานทุกอย่างก็ดี แม้แต่การประกอบอาชีพต่างๆ ก็ต้องคิดถึงอุปสรรคก่อน เพราะอุปสรรคต้องมีกับทุกคน วันหนึ่งตั้งใจจะไปหาท่านพระยายมราช ก็ลุกจากที่นอน พอเคลื่อนออกจากที่ก็ปรากฏว่า มีหญิงแก่คนหนึ่งผิวขาวรูปร่างเพรียว อายุประมาณเจ็ดสิบปี นั่งขวางทาง จึงให้ชื่อเรื่องนี้ว่าหญิงแก่ขวางทาง หลีกทางซ้ายเธอก็ขวาง หลีกทางขวาเธอก็ขวาง เดินตรงเธอก็ขวาง จึงถามเธอว่า เธอจองเวรจองกรรมอะไรกับฉัน ทำไมจึงขวางทางเดินของฉัน ฉันจะไปหาท่านพระยายมราช แล้วเธอมาขวางทำไม เธอก็ยิ้มบอกว่า ที่ฉันมาขวาง เพราะฉันยังไม่ต้องการให้ไปหาท่านลุง ถามเธอว่า เธอต้องการอะไร เธอตอบว่า ตามฉันมา ก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น เธอก็นำหน้าฉันจะตามไป เธอก็พาเดินไปเรื่อย ขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ ชันขึ้นไป ชันขึ้นไป ปรากฏว่า ดินแดนนั้นเป็นเขาพระสุเมน เป็นทางที่ราบรื่น สวยสดงดงามมาก ขึ้นไปไม่เหนื่อย พอไปถึงยอดเขาพระสุเมน ก็ไปถึงที่ปัญจสิกขเทพบุตร เป็นที่รวมใกล้พระแท่นบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ เมื่อไปถึงเธอก็นั่ง คิดว่าพาไปหาผู้พิพากษาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงถามท่านปัญจสิกขเทพบุตรว่า หญิงคนนี้คือใคร ท่านก็ตอบว่า เป็นหญิงคนหนึ่งที่มีคนเขาถามคุณที่ซอยสายลมว่า เธอตายแล้วไปไหน และคุณตอบสั้นๆว่า คิดว่าเธอมีความสุข เพราะว่าคนนี้ทำบุญไว้มาก เวลาเขาถามภาพเกิดกับคุณว่า หญิงคนนี้เคยสร้างพระพุทธรูปถวายพระไตรไว้ในพระพุทธศาสนา แต่ความจริงบุญของเธอไม่ได้ทำ แค่นั้นเธอทำไว้มากกว่านั้น เธอเป็นคนใจบุญ เรื่องบาปเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาต้องมีบาป แต่เธอเป็นคนใจบุญหนัก เคยถวายสังฆทานที่เป็นอาหารกับพระถวายสังฆทานที่เป็นของแห้ง เคยทำบุญบวชพระ ทำบุญทอดกฐิน จิตใจของเธอจริงๆจับอยู่ที่พระพุทธรูปกับผ้าไตร อาตมาจึงหันมาถามเธอว่าความจริงเป็นอย่างนั้นไหม เธอก็ตอบว่าเป็นความจริงเจ้าค่ะ ถามเธอว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผู้หญิงแก่ๆแบบนี้มีกับเขาด้วยหรือ เพราะนางฟ้าก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีที่มีรูปร่างแก่น่ะไม่มี เธอก็ตอบว่าเท่าที่ให้เห็นแก่จะได้ทราบว่าเมื่อตายอายุเท่าไหร่ ถามถึงอาการตายของเธอเธอบอกว่ามีอาการร้อนในท้องและก็แน่นในหน้าอกไม่มากนัก ต่อมาศีรษะก็มึนความร้อนถึงศีรษะตาก็พร่าเวลานั้นจิตใจของเธอไม่ได้นึกอะไรมากนึกอย่างเดียวว่าเวลานี้เรานับถือพระพุทธเจ้าเราเคยสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตักเก้านิ้วไว้ในพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นก็ถวายสังฆทานเป็นพระพุทธรูปหน้าตักขนาดห้านิ้วบ้างสี่นิ้วบ้างมีผ้าไตรที่เป็นวัตถุแห้งก็มาก ที่เป็นอาหารก็มากภาพทั้งหมดปรากฏกับเธอและเวลานั้นก็ปรากฏมีภาพแมวกับภาพสุนัขที่เธอเลี้ยงไว้ให้ความเมตตาปราณี เจ้าแมวกับเจ้าสุนัขที่มาหมอบอยู่ข้างๆ จิตเธอก็มีความรักในมันอาศัยภาพทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏทุกขเวทนาที่ปรากฏในร่างกายมันก็สลายตัวไป เพราะจิตไม่เกาะจิตไปเกาะภาพพระพุทธรูปบ้างจิตไปเกาะผ้าไตรบ้าง การถวายสังฆทานบ้าง เวลานั้นอารมณ์เป็นสุข ต่อมาก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าเสด็จมาสว่างไสวสะอาดมาก รูปร่างลักษณะโปร่งผิวขาวค่อนข้างเหลืองริมฝีปากแดงสวยมากทรงแย้มพระโอษฐ์ จิตใจเธอก็จับพระพุทธเจ้าต่อมาอีกนิดหน่อยก็เห็นเทวดากับนางฟ้ามีความสวยสดงดงามมากชวนเธอว่า ขอให้ไปสวรรค์ด้วยกันเถิดฉันอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่เท่าที่ปรากฏเวลานั้นมีเฉพาะเทวดากับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น เธอก็ติดใจนางฟ้าในที่สุดจิตออกจากร่างรูปร่างหน้าตาก็เป็นนางฟ้าสวยสดงดงาม เมื่อเธอพูดจบก็ปรากฏว่าร่างกายแก่หายไป มีร่างกายเป็นนางฟ้าสวยสดงดงามแพรวพราวเป็นระยับสวยมากจึงถามว่า เท่าที่บอกให้ตามมานี้ต้องการจะให้รู้อะไร เธอก็ตอบว่า อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องราวจริงๆที่ท่านตอบเขาวันนั้น ยังตอบน้อยไป ก็เลยบอกว่า ฉันกำลังป่วยมากและก็เหนื่อยมาก คอแห้งเสียงไม่ออก ภาพเห็นชัดๆแค่พระพุทธรูปกับผ้าไตรลอยอยู่ข้างหน้าเธอ เธอก็บอกว่าต้องการให้ทราบตามนี้ จึงถามต่อไปว่าต้องการอะไรอีก เธอถามว่าอยากจะดูวิมานฉันไหม เธอตอบว่าอยากจะดู และวิมานของเธอได้มาจากอะไร เธอตอบว่าสังฆทานถังที่ถวายท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่ถวายร่วม ท่านนำไปใช้เป็นสังฆทานบ้าง สร้างวิหารทานบ้าง สร้างพระพุทธรูปบ้าง ฉะนั้นอาศัยที่เงินของฉันมีส่วนในวิหารทาน ฉันจึงมีวิมาน ถามว่าวิมานของเธออยู่ที่ไหน เวลานั้นก็ปรากฏมีวิมานทองคำลอยมา แต่ว่าบนยอดเป็นแก้ว พื้นของวิมานเป็นทองคำสวยสดงดงามมาก มีนางฟ้าสวยสดงดงามประจำอยู่ สามพัน องค์ บรรดานางฟ้าทั้งหลายเห็นเธอเข้าก็ลงมาไหว้ ถามเธอว่าวิมานของเธอเป็นทองคำเพราะอาศัยบุญอะไร เธอตอบว่าอาศัยบุญวิหารทานบ้าง สังฆทานบ้าง เลี้ยงสัตว์บ้าง แต่กำลังใจต่ำไปนิดหนึ่งจึงได้วิมานทองคำ ถามว่ายอดวิมานของเธอแทนที่จะเป็นทองคำอย่างวิมานอื่น กลับกลายเป็นแก้วแพรวๆเป็นระยับ เธอตอบว่าที่เป็นแก้ว เพราะฉันชอบใจ เฉพาะยอดมณฑป ตั้งแต่หลังคาขึ้นไปเบื้องบนของมณฑปแต่ความสนใจในตัวอาคารของมณฑปน้อยไป ถ้าเข้าไปที่นั่น เห็นพระก็มีจิตชุ่มชื่น ฉันพอใจพระทุกองค์ จิตติดใจในพระตายแล้วก็มาได้วิมานอย่างนี้ ถามเธอว่านอกจากนี้เธอมีอะไรอีกไหม เธอตอบว่า ท่านจะไปเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่หก อยากจะฝากไปถึงลูกถึงหลาน เขาจะได้ทราบบอกเขาว่าฉันเป็นหญิงเชื้อชาติจีน เป็นจีนทั้งพ่อและแม่ เกิดมาในตระกูลของจีน แต่ว่าอยู่ในเขตพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็ก ชอบการให้ทาน เรื่องความโกรธความไม่ชอบใจก็มีบ้างเป็นของธรรมดา ศีลก็รักษาบ้าง ตอนเด็กๆก็ไปวัดกับแม่ แม่ให้ใส่บาตรก็ใส่บาตรบ้าง ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องว่าใส่บาตรมีอานิสงส์อะไรก็ได้บุญเวลาพระเทศก็ตั้งใจฟังบ้าง ไม่ตั้งใจฟังบ้าง คิดเรื่องอื่นบ้าง ถึงแม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ได้บุญ ต่อมาก็ชอบในการถวายสังฆทานมาก การเลี้ยงพระก็ชอบ เลี้ยงพระเป็นสังฆทาน สังฆทานแห้งก็ชอบ ที่ชอบมากที่สุดก็คือ สังฆทานที่มีพระพุทธรูป มีผ้าไตร และมีอาหารแห้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งติดตาติดใจพระพุทธรูปกับผ้าไตร ตอนต้นถวายพระพุทธรูปองค์เล็กๆจิตใจก็ไม่ชุ่มชื่น อยากได้องค์ใหญ่ๆก็เลยทำบุญด้วยพระพุทธรูปหน้าตักเก้านิ้ว เพราะในโลกเขาถือเลขเก้ากัน อะไรๆก็เลขเก้า แต่ความจริงเลขเก้าไม่ได้มีความหมายเด่นไปกว่านั้นถ้าหากว่าฉันฉลาดฉันจะถวายพระสิบสองนิ้ว เป็นพระพุทธชินราชจะดีมากเพราะสวยสดงดงาม แต่ทีนี้คนข้างๆบ้านบ้างเพื่อนกันบ้างลูกหลานบ้างเขาบอกว่า ก้าวดีแต่ความจริงก้าวหน้าก้าวหลังนี่มันไปไม่ไกล ก้าวหน้าไปหนึ่งก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวก้าวเท่าไหร่ก็อยู่แค่นั้น รวมความว่าน่าจะไปสูงกว่านี้แต่กำลังใจดีไม่สมบูรณ์แบบ ก็อยากจะแนะนำให้ลูกหลานจงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าบาปทำกันแล้วก็พอกันเสียที ให้พยายามทรงความดีอย่างน้อยจิตใจตั้งอยู่ในทาน คิดว่าทานการให้จะมีในเรา ประการที่สองศีลรักษาทุกวันไม่ได้ก็รักษาบ้างเป็นประจำวัน ประการที่สามกิจที่ฉันทำคือ ฉันบูชาพระทุกวันตอนหัวค่ำกับตอนเช้าตรู่ ฉันไม่มีเวลาภาวนามากแต่อาศัยการบูชาพระเป็นกำลัง ฉันติดใจในภาพพระพุทธรูปมาก เวลาจะตายภาพพระพุทธรูปจึงปรากฏ และในที่สุดพระพุทธเจ้าเสด็จมานี่เป็นปัจจัยให้ฉันเกิดความสุข ถ้าหากท่านไปพบลูกหลานของฉันบอกด้วยว่าฉันมีความสุข ต่อมาอาตมาก็หันมาคุยกับท่านปัญจสิกขเทพบุตรถามว่า หญิงคนนี้ตามบัญชีของท่านมีบุญวาสนาบารมีถึงไหน ท่านตอบว่าท่านหมายถึงนิพพานใช่ไหมตอบว่าใช่ ท่านก็ตอบว่า ยังกำลังบารมียังอ่อนอยู่ยังไปนิพพานไม่ได้ ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าถ้าเธอมาอยู่บนสวรรค์แล้ว ตั้งใจบำเพ็ญความดีเพื่อนิพพานต่อไป อาจจะไปได้ แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของเทวดาหรือพรหมจะพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระชินวร จะพยากรณ์แต่พระองค์เดียว แต่ถ้าเธอทำความดีความดีก็จะช่วยเธอ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษาความดีสี่ประการไว้คือ หนึ่ง รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สอง พูดไพเราะใช้วาจาดีๆ สาม ช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน สี่ ไม่ถือตัว คุณธรรมสี่ประการนี้จะเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายมีความสุขเพราะความรักกัน